สวัสดีค่ะ แพรวค่ะ MUT หมายเลข 56 ค่ะ
ค่ะแพรวก่อนหน้านี้เราได้มีการสัมภาษณ์กันก่อนหน้าที่มันจะมีการประกวด Miss Universe Thailand ในเรื่องของการขยายอายุ วันนี้มาถึงแล้วแล้วเขาก็ขยายเราเป็น1ใน 30 เป็นยังไงบ้าง
ฝันเป็นจริง ฝันเป็นจริงแล้วค่ะ ก็ดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณกองประกวดเนาะที่ให้โอกาส แล้วก็คือเราไม่รู้ว่ามันอาจจะเรียกว่าเป็นปาฏิหาริย์อาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าวันนี้ค่ะแพรวก็ได้มายืนอยู่เป็นหนึ่งใน 30 คนสุดท้ายของผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand 2020 เรียบร้อยแล้วค่ะ
ความพร้อมของเราล่ะเพิ่มขึ้นจากวันนั้นไหม
แน่นอนค่ะ เพราะว่า 3 ปีที่อยู่ตรงนี้มาเตรียมพร้อมทุกวันเพื่อที่จะมายืนอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นทุกๆวันมันมีความพร้อมเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้วค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้แพรวเองก็คือเป็นกระแสและที่สำคัญเนี่ยคือเราก็ได้รางวัล Golden Tiara มาด้วยรู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ ขอบคุณกองประกวด ขอบคุณมากๆนะคะ ที่จริงๆต้องขอบคุณคณะกรรมการในวันนั้นที่ได้ให้รางวัลอันทรงเกียรตินี้กับแพรวมา ก็ทำให้แพรวเนี่ยผ่านเข้ารอบ 30 คนสุดท้ายโดยอัตโนมัติเลย
แล้วแพรวรู้สึกไงบ้างบางทีเนี่ยมันก็จะมีกระแสว่าเฮ้ยแพรวทำไมถึงได้ มันยังมีคนอื่นที่เหมาะกับแพรวอันนี้เรารู้สึกไงบ้างเรามีได้รับ feedback บ้างไหมเอ่ย
ก็ได้ยินมาบ้างค่ะ แพรวไม่ได้คิดมากกับเรื่องนี้เพราะรู้สึกว่า วันนั้นคะแนนเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมเนาะของคณะกรรมการทั้ง 17 ท่าน แล้วการที่คณะกรรมการให้มากกว่าครึ่ง นั่นแปลว่าสิ่งที่เราส่งไปให้ท่านกรรมการเนี่ยท่านเขาได้รับรู้ แล้วก็ มันก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะในเมื่อเขารับรู้ในสารที่เราส่งไปอ่ะแล้วมันอาจจะไปทัชอะไรเขาเขาก็เลยเห็นเราเชื่อว่าเขาคงเห็นถึงความสามารถ หรือว่าความตั้งใจของแพรจริงๆที่แพรจะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ
และหลายคนเนี่ยยังมีติงเราเรื่องในเรื่องของภาษา อันนี้แพรวอยากจะบอกอะไรบ้าง
ก็แพรก็คือแพรวอะค่ะคือ แพรไม่ได้บอกว่าแพรจะหยุดหรือว่าแพรจะไม่ได้ไปโฟกัสในเรื่องของภาษาอังกฤษเพราะรู้ว่ามันสำคัญค่ะ แต่แพรอยากจะให้โฟกัสว่าสารหรือ message ที่เราจะส่งไปในการประกวดครั้งนี้มันคืออะไร แล้ว ทุกวันนี้แพรเองก็ยังคงฝึกภาษาอังกฤษอยู่ ยังคงติดตามข่าวสารบ้านเมือง ทุกอย่างที่ทุกคนติมาแนะนำมานะคะแพรไม่ได้นิ่งนอนใจแพรอยู่ทุกวันนี้พอกลับมาจากทำกิจกรรมแพรก็เรียนต่อศึกษาต่อ เพราะฉะนั้นให้โอกาสกันดีกว่าค่ะแพรมายืนตรงนี้แล้วแพรก็อยากจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดเหมือนกัน ได้หรือไม่ได้ยังไงก็คณะกรรมการเขาก็จะเห็นถึงคนที่เขาก็จะเลือกคนที่เหมาะสมของเขาเอง
แล้วถ้าวันนี้เขาเรียกว่าผลมันออกมา อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด เราจะบอกกับตัวเองไงบ้างอยากบอกอะไรกับแฟนๆไหม
หมายถึงว่าถ้าเกิดไม่ได้เข้ามาถึงตรงนี้หรือว่าไม่ได้รับมงกุฎ
อาจจะไม่ได้รับมงกุฎอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือถ้ามันถึงวันนั้นจริงๆ เพราเชื่อว่าณถึงวันนั้นแล้วว่าเพราคงจะเป็นคนที่เพราทำดีที่สุดแล้วเพราตั้งใจอย่างเต็มที่ในทุกๆวันแล้วถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆก็แค่ยอมรับมันค่ะไม่เป็นไรอย่างน้อยเราได้ขึ้นมาเป็นหนึ่ง ในผู้เข้าประกวดของ Miss Universe Thailand ที่เราฝันมาตลอดแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะแพรวก็มีความสุขอยู่แล้ว
สุดท้ายอยากให้ขอกำลังใจแล้วก็อยากพูดอะไรกับแฟนๆบ้างที่ติดตามเรามาแล้วก็ให้กำลังใจเรามาตลอดเลย
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกแรงโหวตแรงเชียร์กำลังใจคำติชมคำคอมเมนต์ต่างๆนะคะ พูดคำเดิมเลยว่าทุกๆคำทุกๆคำคอมเมนต์นะคะ มีพลังกับแพรวมากมี มันเป็นแรงผลักดัน มันเป็นกำลังใจให้แพรวเนี่ยพยายามที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้นในทุกๆวันนะคะ คุณเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แพรวมายืนในวันนี้ เพราะว่าถ้าไม่มีคำคอมเมนต์ของคุณในวันเก่าๆที่ผ่านมาแพรวก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องเดินไปทางไหนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแพรวในการประกวด Miss Universe Thailand ในปีนี้ด้วยค่ะ